คือต้องซื้อประมาณ400อ่ะเพราะว่าสองคนเด็กไม่คิด ขอดูก่อนนะ โอ้บรรยากาศ โอ้นู่นไง เห็นไกลๆนู่น ต้องซื้อบัตรเข้าก่อนนะ ไปซื้อของฝากก่อน ถึงจะได้เข้า
นะคะในส่วนของน้ำกะทิที่ว่านะคะก็คืออร่อย
โอ้
กลมกล่อมมากๆเลยลูกค้าจ๋าราคาเพียงชามละ55 บาทอยู่ที่บริเวณโต๊ะตรงกลางของเราลูกค้าท่านใดสนใจเรียนเชิญได้เลยค่ะราคาเพียงชามละ55 บาทเท่านั้นค่ะนอกจากนี้ค่ะก็ยังจะมีในส่วนของข้าวเหนียวแก้วแท้ของเรา
วุ่นวายมากเลย วุ่นวายเลยเราต้องซื้อของ
ยังไงก็ไม่รู้ ได้เลยนะคะ
หัวละ200ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเด็กนี่ไม่คิด
55 บาทเท่านั้นค่ะ
อ๋อไม่ถึง
สำหรับลูกค้าที่สนใจในส่วนของขนมตาลค่ะลูกค้าจ๋าวันนี้เราจัดเตรียมขนมตาลแท้ๆนะคะของจังหวัดเพชรบุรีไว้ให้กับคุณลูกค้าแล้วค่ะสีเหลืองสวย
โอเคก็ต้องซื้อให้ครบ 400 เนาะ ครับ นี่ไม่ใช่ของฝากแล้วเนี่ย
นี่คือสีผสมอาหารนะคะ
นี่เป็นของเล่นนะ
ที่ได้มาจากลูกตาลนั่นเองค่ะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสามารถเดินตรงมาหยิบกันได้เลยค่ะที่บริเวณโต๊ะตรงกลางของเราราคาเพียงกล่องละ50 บาทเท่านั้นค่ะอุ่นร้อนพร้อมทานให้กับคุณลูกค้าแล้วเรียกได้ว่าเนื้อขนมตาลนั้นนุ่มละมุนมากๆค่ะหารับประทานของแท้ยากมากๆลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสามารถเดินตรงมากันได้เลยค่ะที่ราคาเพียงกล่องละ 50 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าสามารถเดินตรงมากันได้เลยนะคะตอนนี้พร้อมเสิร์ฟกันแล้วสำหรับขนมตาลของจังหวัดเพชรบุรีของเราราคาเพียงกล่อง
ไม่รู้จะซื้ออะไรเลยของฝากเยอะแยะไปหมด เฮ้ยพระเจ้า ไปยโสธรไปยโสธร อ่ะซื้อเพชรบุรีไปยโสธร
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจในส่วนของขนมตาลค่ะลูกค้าจ๋าสามารถเดินตรงมาหยิบกันได้เลยนะคะที่บริเวณโต๊ะตรงกลางของเราค่ะราคาเพียงกล่องละ50 บาทเท่านั้นค่ะราคาเพียงกล่องละ50 บาทเท่านั้นค่ะ เรียกได้ว่าหารับประทานของแท้นั้นยากมากๆเลยทีเดียวนะคะของเราราคาเพียงกล่องละ 50 บาทเท่านั้นค่ะราคาเพียงกล่องละ 50 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้วุ้นน่ารักนะ น้ำช่อ ดอกมะพร้าวสด ทานแล้วรสชาติเป็นยังไงเนาะ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจลูกค้าจ๋าในส่วนของเซ็ตขนมหม้อแกง 12 รสชาติยอดนิยมคุณลูกค้าสามารถเดินตรงไปเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยค่ะที่บริเวณโต๊ะตรงกลางของเราสำหรับในส่วนของเซ็ตขนมหม้อแกง 12 รสชาติค่ะลูกค้าจ๋าเรารวบรวมความยอดนิยมของขนมหม้อแกงไว้ถึง 12 รสชาติด้วยกันนะคะจัดเซ็ตพร้อมเสิร์ฟกับคุณลูกค้าแล้วในราคาเพียงเซ็ตละ149 บาทเท่านั้นค่ะ
อันนี้เป็นน้ำเหมือนน้ำตาลสดไหมครับ
เหมือนค่ะแต่ว่าอันนี้จะเป็นน้ำที่ได้มาจากดอกมะพร้าวค่ะ
อืมอร่อยกว่าไหม
อร่อยกว่าไหม จะหวานเหมือนกันแต่ว่าจะไม่ได้หอมเท่าน้ำตาลโตนดค่ะลูกค้า
อืม ไม่ใส่สารกันบูด
ใช่ค่ะ
นึกว่าใส่ <laughs> โอ้ขอบคุณพิธีกรมากเลยครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ
เอา เข้าจริงๆเฮ้ยกำไร นี่หมี
ลูกค้าจ๋าสามารถเดินตรงไปเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะคะที่บริเวณ
ไม่ได้ สนแบบของพวกนี้เลยอ่ะ
หม้อแกงสี่รสชาติค่ะด้านล่างจะเป็นในส่วนของขนมหม้อแกงนะคะด้านบนจะเป็นเค้กชุบทอดน้ำตาลโตนดค่ะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะเรียนเชิญได้เลยค่ะ
โอ้น่าเดินเนาะ
ด้านล่างจะเป็นในส่วนของขนมหม้อแกงค่ะด้านบนจะเป็นเค้กชุบทอดน้ำตาลโตนดค่ะลูกค้าจ๋ามีด้วยกันทั้งหมด4รส
มาถ่ายรูปมา
เค้กหม้อแกงรสถั่วเค้กหม้อแกงรสเมลอนเค้กหม้อแกงรสกาแฟและเค้กหม้อแกงรสทุเรียนค่ะลูกค้าจ๋าราคาเพียงชิ้นละ139
นี่มีนั่งตรงนู้นด้วยเห็นไหม
ในส่วนของ
อ่ะนั่งตรงหมีไปนั่งตรงหมี เร็วไปนั่งตรงหมีมัน
เร็วๆตรงนี้มันนั่น
ไม่ค่อยเย็น
ซื้อเลือกหากันได้เลยนะคะที่บริเวณตู้แช่แข็งของเราพร้อมเสิร์ฟกันแล้วค่ะแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่เดินทางมา
มีนั่งอยู่ โอ้ไม่ได้เรื่องเลยลูก
สำหรับขนมตาลโตนดของเราตอนนี้จะอยู่ที่บริเวณตู้แช่ด้านในเช่นกันนะคะนอกจากจะมีความหอม
มองกล้องมองกล้อง มองกล้องมองกล้อง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม กว่าจะได้รูปแต่ละรูป กำไรมีจิ้งจกด้วยอ่ะ เอาเป็นไม้เหรอ จิ้งจก
ถั่ว
เด็กสูงไม่เกิน110เข้าฟรีแต่ถ้าสูงเกิน110ก็ เอาคูปองใบเสร็จเนี่ยต่อหัว คือคิดหัวละ200
พร้อมเสิร์ฟเลยในช่วงแค่นะคะเราบริการส่งร้อนๆสำหรับทองม้วนนิ่มน้ำตาลโตนดของเรานอกจากจะมีความหอมจากน้ำตาลโตนดที่ผสมลงไปในแป้งแล้วนะคะ
โอ้
ในส่วนของไส้ก็ยังใส่ลงไปแบบเต็มค่ะไม่ว่าจะเป็นถั่วข้าวโพดหรือว่ามะพร้าวราคาเพียงกล่องละ59 บาทเท่านั้นค่ะราคาเพียงกล่องละ59 บาทเท่านั้นค่ะเราทำกันแบบสดๆร้อนๆนะคะลูกค้าท่านใดสนใจเรียนเชิญได้เลยค่ะที่บริเวณด้านในของเราแล้วก็ด้านในได้เลยค่ะตอนนี้พร้อมเสิร์ฟกันแล้วสำหรับขนมตาลของเราราคาเพียงกล่องละ50 บาทเท่านั้นค่ะราคาเพียงกล่องละ50 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับขนมตาลของเราลูกค้าจ๋าสีเหลืองสดใสแบบนี้ไม่ใช่สีผสมอาหารนะคะแต่เป็นสีที่ได้จากลูกตาลนั่นเองค่ะลูกค้าจ๋าราคาเพียงกล่องละ50 บาทเท่านั้นค่ะวันนี้ทำกันออกมา500 ชิ้นนะคะลูกค้าท่านใดสนใจค่ะสามารถเดินตรงไปออเดอร์กันได้เลยค่ะที่บริเวณด้านในอุ่นร้อนพร้อมทานให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะเรียกได้ว่าหารับประทานของแท้นั้นยากมากๆค่ะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสำหรับขนมตาลของเรา สามารถเดินตรงไปออเดอร์กันได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าตอนนี้นะคะพร้อมเสิร์ฟกับคุณลูกค้าแล้วเรียกได้ว่าในแต่ละวันนั้นทำกันออกมามากกว่า 500 ชิ้นเลยทีเดียวค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสำหรับขนมตาลของจังหวัดเพชรบุรีของเราลูกค้าจ๋าเป็นขนมตาลแท้ๆคุณลูกค้าสามารถเดินตรงกันไปได้เลยค่ะ ที่บริเวณด้านในของเราราคาเพียงกล่องละ
โอ้ มียันเจ้าสัว
50 บาทเท่านั้นค่ะ ราคาเพียงกล่องละ 50 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับลูกค้าที่เดินช้อปปิ้งอยู่นะคะแล้วรู้สึกกระหายน้ำค่ะดิฉันขออนุญาตนำเสนอสำหรับน้ำตาลสดค่ะลูกค้าจ๋าในส่วนของน้ำตาลสดของพันสุขของเราลูกค้าเป็นน้ำตาลสดแท้ส่งตรงจากเตาทุกเช้าค่ะ ที่สำคัญค่ะลูกค้าจ๋าเราไม่ผสมน้ำตาลทรายและไม่ใส่สารกันบูดนะคะ แต่มีวิธีการถนอมน้ำตาลสดเป็นแบบโบราณค่ะนั่นก็คือการใช้น้ำพยอม
มีให้ชิม ทดลอง ทดลองก่อนซื้อ สีม่วง อืมอร่อย อร่อยหรือเปล่า เลือกไม่ถูกเลยของเยอะจัด
ราคาเพียงกล่องละ 50 บาทเท่านั้นค่ะ ราคาเพียงกล่องละ 50 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าสามารถเดินตรงไปกันได้เลยค่ะอุ่นร้อนพร้อมทานค่ะคุณลูกค้าแล้วและได้ว่าในแต่ละวันนะคะแล้ว
เนาะ
ราคาเพียงกล่องละ 50 บาทเท่านั้นค่ะซึ่งตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะคุณลูกค้าสามารถเดินตรงมาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยค่ะที่บริเวณด้านในของเรา ราคาเพียงกล่องละ 50
ตะมูตะมีมากเลย
ราคาเพียงกล่องละ 50 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจในส่วนของทองม้วนที่ถาดโอ้คุณลูกค้าจ๋ากล้วยมิ้นไปเลยนะคะที่บริเวณด้านในของเรา ราคาเพียงกล่องละ 39 บาท 3 ถาดเหลือเพียง 110 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็ยังจะมีในส่วนของฝอยทองค่ะลูกค้าจ๋าเราโรยกันแบบสดๆร้อนๆนะคะคุณลูกค้าสามารถเดินตรงมาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยค่ะสำหรับฝอยทองของเรานะคะ ราคาเพียงกล่องละ 69 บาทเท่านั้นคุณลูกค้าสามารถเดินตรงกันมาได้เลยค่ะ ที่บริเวณด้านในของเรา
โอ้ไข่เค็มไชยา
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจในส่วนของ
ของโปรด
signature ของร้านขนมบ้าบิ่นมะพร้าวน้ำหอมสูตรต้นตำรับสูตรโบราณลูกค้าจ๋าอยู่ที่บริเวณตู้ตรงกลางนะคะเรียกได้ว่าใครที่มาถึงพันสุขนะคะเราไม่ได้ซื้อในส่วนของขนมบ้าบิ่นมะพร้าวน้ำหอมสูตรต้นตำรับสูตรโบราณกลับบ้านไป
ตาย พอ
ถือว่ามาไม่ถึงพันสุขเลยทีเดียวค่ะเรียนเชิญตรงกันมาได้เลยนะคะ
ไหมเนี่ย
ที่บริเวณตู้ตรงกลางของเราค่ะสำหรับขนมบ้าบิ่นมะพร้าวน้ำหอม
ไม่มีมือถือแล้ว เดินไปสิคะ มองกล้องหน่อย หนึ่งสองสามยกนิ้ว ไปค่ะ ไป ซื้อของฝาก 1,000 กว่าบาท โอ้กำไร มาดูฟูกเร็ว
ไหน นั่งถ่ายตรงไหนลูก
น่ารักไหม
ถ่ายไหนคะ
หรือไปดูสัตว์เลี้ยง นู่นเห็นแกะไหมนน แกะเต็มเลยนนวิ่งกัน ไม่ป้อนเหรอ
สวัสดีค่ะ ซื้อนมซื้อแครอทป้อนได้นะคะ ทุกอย่าง 30 บาทนะคะ มีนมป้อนแกะแครอทป้อนม้า อาหารเม็ดป้อนกา
ป้อนไหม ทะเลสิ หรือเดินดูก่อน
ป้อนค่ะเขาก็
ซื้อนมซื้อยาป้อนแกะได้นะคะ
ขี่ไหมกำไร
ไป มองหน้านะ
พันสุข ฟู้ด แอนด์ ฟาร์มสวัสดีค่ะ ซื้อนมซื้อแครอทป้อนได้นะคะ ทุกอย่าง 30 บาท
มาถ่ายรูปกับแกะไป ยืนไปเร็ว ไปยืน ยืนเร็วๆ
ยืนแบบนี้
แกะกินนมกินหญ้าจ้ะ
ยิ้ม เป็นใจมากเลย
ยิ้มยิ้ม
ไม่ได้เอากล้องลงมา
ยิ้ม
มองกล้อง มองกล้อง ไป ไปดูกระต่ายไป ไปเข้าไปค่ะ ถอดค่ะถอด 1 2 3 1 2 3ไป อีกรูป ไป อ้าว มีกระจก มาเข้ามาเข้ามาค่ะ
อยากจะไปจับกระต่าย
อ่า
อยากจับกระต่าย
นี่ไง ค่ะ
จะให้อาหารกระต่าย
เยอะแยะเลยเนี่ย
อันนี้กระต่ายสีอะไร
สีอะไรดีอะ
เนาะ
ให้ทีละชิ้น
ให้ทีละชิ้นนะอย่าให้หมดนะ
ไม่เหลือ นั่งยองๆให้มันสิ
ระวังระวังตะกร้าลูกอะ
เอ้ย
Oh no.
ไม่ทันแล้ว ลุกสิลุกลุก
ยืนให้ก็ได้
มาเหยียบมาตรงนี้หน่อยที่โล่งๆ
หนูยื่นให้อย่างนี้ก็ได้
ทีละอันทีละอัน
ให้ทีละอันเอา
ถอยหน่อยสิ เออ บอกอีกคนอีกคนถอย ตกใจเหรอกระต่ายเยอะ
เอา
อ่ะ
เอาลูก
นั่งเฉยๆเดี๋ยวก็มา
รอก่อนซีบอกเขาดิ ให้ตัวสีนี้ ให้ตัวนี้เออ
เร็วๆเร็วๆให้ไปสิมันรออยู่น่ะ เลือกให้ด้วย
เอาลูก
ห้ามอุ้มกระต่ายห้ามดึงหูกระต่าย
เอาลูกเอาให้
ใช่การดึงผิด
ไม่ดึงเขาเขาก็เจ็บอ่ะ
เส้นประสาทเยอะ
ไม่เขาบอกว่าให้200เอามาแลกอ่ะ แล้วเมื่อกี้ที่เขาบอกว่า
อ้าว
อ๋อป้าหลา
โอ้ไม่มีนี่เอาลูกทำไร
เท่าไหร่
ให้เขา ให้ตัวนี้นี่นี่ ให้ตัวสีขาวก็ได้
อ่ะครับ
เอาชุดหนึ่งค่ะ
อ่ะกำไรตังทอนเหรอ
ใช่ใช่
เออจะหายไม่มีคนก็โอเค
หมดแล้ว
กระต่ายสีอะไรอ่ะ
จับผลกระต่าย
เนอะ
จับผลกระต่าย
จับสิ จับขนกระต่าย มันให้จับเหรอ
ป๊าจับผลกระต่าย
ขนกระต่าย ขนกระต่ายกำไร มันให้จับไหมล่ะ
จับค่ะ
ขนกระต่าย กระต่ายสวยงามมากถลอกปอกเปิกเลย
ไม่มีแล้วไม่มีบอกเขาดิ
อาหารเม็ดฉันไม่กินใช่ไหมอ๋อไม่ใช่อาหารเม็ดแล้วล่ะ เป็นเออมัน
อื้อกระต่ายเห็นไหมเห็นอื้อกระต่ายไหมเป็นเม็ดๆนั่นน่ะอื้อกระต่าย
นี่กระต่าย
นั่นไงกระต่ายสีขาวมาแล้วนะ
เอ๊ะเป็นอีกระต่าย ไปจับกระต่ายจับกระต่าย
อ่ะจับสิ จับได้ไหมล่ะ มันวิ่งเร็วนะ วิ่งเร็วกว่าเต่าอีก
ได้เลย
เขาไม่ให้จับหรอกเขาไม่ให้อาหาร
กระต่ายมา
บอกสิ บอกสิ กระต่ายมา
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 แม่
แอะแอะ
กระต่ายมา
อืม ลูกโป่งแตก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กระต่ายสีขาวมาแล้ว
มาแล้วกระต่ายสีไข่มาแล้วจับดิ เขามาแล้วไม่จับมาแล้วมาแล้วจับดิจับดิจับตัว
จับตัวเร็ว
แล้วเดี๋ยวมันก็มาหา
นั่งลงค่ะนั่งลงนั่ง
ยองยองเออ
ยังไง
กระต่ายจะ
ยังไงเขามาแล้ว
มากระต่ายมาเร็วๆกระต่ายมา
ขา
กระต่ายมาเร็ว กระต่ายมา กระต่ายมา กระต่ายมา
อืมอืม ตีกันใหญ่ อืมอืม
กระต่ายมาเร็ว
อืม
กระต่ายมา
ถ่ายด้วยนะครับแวะดูแวะชมก่อนได้นะครับ
ครับ
แล้วดูแวะชมก่อนได้ครับ เดี๋ยวถ่ายด้วยนะครับแวะดูแวะชมก่อนได้นะครับ
กำไรใครอ่ะ
ทำไม
ใช่เหรอ และนี้ใคร
ทำไม
เนี่ยอีกคนอ่ะใคร
นี้
เอาไหม
คุณลูกค้าแวะดูแวะชมบ้านถ่ายที่ระลึกก่อนได้นะครับดูก่อนได้ครับ
ห้องน้ำคนพิการนะครับ ห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง มีไอแอร์เย็นเจี๊ยบ อันนี้คือจุดทางออกมีห้องน้ำนะครับ